สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ช่องที่พาคุณไปรู้จักรถยนต์ในทุกมิติ ตั้งแต่ดีไซน์เทคโนโลยีการใช้งานจริงไปจนถึงสมรรถนะการขับขี่วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถ crossover ยอดนิยมอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้รับความสนใจอย่างมากในตลาดเมืองไทย นั่นก็คือ Toyota Yaris Cross รถที่ผสมผสานความคล่องตัวของรถเมืองเข้ากับภาพลักษณ์ที่ดูสปอร์ตและพรีเมียมมากขึ้น เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่และครอบครัวขนาดเล็กที่ต้องการรถคันเดียวตอบโจทย์ได้รอบด้าน เมื่อมองจากภายนอก Toyota Yaris Cross ให้ความรู้สึกที่แตกต่างจาก Yaris รุ่นแฮตช์แบ็กอย่างชัดเจนตัวรถถูกออกแบบให้มีความแข็งแรง บึกบึนแต่ยังคงความทันสมัยเส้นสายด้านหน้าดูเฉียบคมกระจังหน้าขนาดใหญ่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความสปอร์ต ไฟหน้าเลดดีไซน์เรียวทันสมัยให้แสงสว่างชัดเจนในทุกสภาพถนน ด้านข้างตัวรถยกสูงขึ้นเล็กน้อยตามสไตล์ crossover ซุ้มล้อสีดำตัดกับสีตัวถังช่วยเพิ่มความดุดัน ล้ออัลลอยดีไซน์สวยงามช่วยเติมเต็มภาพลักษณ์ของรถให้ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น ส่วนด้านท้ายออกแบบให้ดูเรียบง่ายแต่ทันสมัย ไฟท้ายเลดให้ความรู้สึกกว้างและมั่นคงมองโดยรวมแล้ว Yaris Cross เป็นรถที่ดูดีทั้งในเมืองและเวลาออกทริปต่างจังหวัด ภายในห้องโดยสารของ Toyota Yaris Cross ถูกออกแบบมาให้เน้นความหรูหราในแบบเรียบง่าย วัสดุที่ใช้ให้สัมผัสที่ดีเกินกว่ารถในระดับเดียวกัน แผงคอนโซลหน้าจัดวางเป็นสัดส่วน ใช้งานง่ายหน้าจอแสดงผลตรงกลางรองรับระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ช่วยให้การใช้งานแผนที่เพลงและการโทรศัพท์เป็นเรื่องสะดวกสบาย มาตรวัดหลังพวงมาลัยอ่านง่ายให้ข้อมูลครบถ้วนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันจับถนัดมือ เบาะนั่งออกแบบมาให้รองรับสรีระได้ดี เหมาะทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล ทำให้ผู้ขับและผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายตลอดการเดินทาง ในด้านเทคโนโลยี Toyota Yaris Cross มาพร้อมระบบความปลอดภัยและผู้ช่วยการขับขี่ที่ทันสมัยตามมาตรฐานของ Toyota ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ช่วยลดความเหนื่อยล้าขณะขับทางไกล กล้องมองหลังและเซ็นเซอร์รอบคันช่วยเพิ่มความมั่นใจในการจอดรถในพื้นที่แคบ เทคโนโลยีเหล่านี้ไม่เพียงช่วยเพิ่มความปลอดภัย แต่ยังทำให้การขับขี่ในชีวิตประจำวันง่ายและสบายมากขึ้น เหมาะกับผู้ขับขี่ทุกระดับประสบการณ์ เรื่องขององค์การใช้งานจริง Toyota Yaris Cross ถือว่าออกแบบมาได้ลงตัวมากพื้นที่ภายในห้องโดยสารกว้างขวางเกินตัว แม้จะเป็นรถในกลุ่ม Sub Compact Crossover แต่พื้นที่วางขาและพื้นที่เหนือศีรษะทำได้ดี เบาะหลังสามารถนั่งได้สบายสำหรับผู้ใหญ่ การพับเบาะทำได้ง่ายช่วยเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระเหมาะสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวหรือการใช้งานในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการไปทำงานซื้อของหรือพาครอบครัวออกไปพักผ่อนในวันหยุด นอกจากนี้ความสูงจากพื้นของรถยังช่วยให้การขึ้นลงรถสะดวก และสามารถขับผ่านถนนที่ไม่เรียบได้ดีกว่ารถเก๋งทั่วไป ด้านสมรรถนะการขับขี่ Toyota Yaris Cross ให้ความรู้สึกที่นุ่มนวลและมั่นคง เครื่องยนต์ตอบสนองได้ดีสำหรับการใช้งานในเมือง อัตราเร่งมาอย่างต่อเนื่องไม่กระชากแต่เพียงพอสำหรับการแซงและการขับขี่บนทางหลวง ช่วงล่างถูกปรับจูนมาให้เหมาะกับสภาพถนนในประเทศไทย ซับแรงกระแทกได้ดีทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายแม้ต้องขับผ่านถนนขรุขระ พวงมาลัยมีความแม่นยำควบคุมง่ายทำให้การเลี้ยวและการขับในซอยแคบเป็นเรื่องง่าย ความเงียบภายในห้องโดยสารทำได้ดี ลดเสียงรบกวนจากภายนอกช่วยเพิ่มความผ่อนคลายตลอดการเดินทาง อีกหนึ่งจุดเด่นที่หลายคนให้ความสำคัญคือความประหยัดน้ำมัน Toyota Yaris Cross ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการใช้งานในเมืองเป็นหลัก การบริโภคน้ำมันอยู่ในระดับที่น่าพอใจ ช่วยลดค่าใช้จ่ายในระยะยาวเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องใช้รถทุกวัน นอกจากนี้การดูแลรักษาตามแบบฉบับของ Toyota ยังทำได้ง่าย ศูนย์บริการครอบคลุมอะไหล่หาไม่ยากทำให้ผู้ใช้รถสบายใจในระยะยาว เมื่อมองภาพรวม Toyota Yaris Cross เป็นรถที่ตอบโจทย์คนไทยได้อย่างครบถ้วน ทั้งในเรื่องดีไซน์ที่ดูทันสมัย เทคโนโลยีที่ใช้งานได้จริงความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตประจำวัน และสมรรถนะการขับขี่ที่เหมาะกับทั้งในเมืองและนอกเมือง รถคันนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถ crossover ขนาดกระทัดรัด แต่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและคุ้มค่าในทุกด้าน หากคุณกำลังมองหารถที่สามารถเป็นเพื่อนคู่ใจได้ในทุกวัน Toyota Yaris Cross ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจและไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่ง